การเป็นผู้ประกอบการมันมันเหงามากครับ มันเหงาเพราะว่ามันจะมีช่วงเวลาในชีวิตครับที่คุณออกไปจากเพื่อนฝูงที่คุณเคยมี เพราะคุณรู้สึกว่าเป้าหมายของเพื่อนฝูงโต๊ะกินข้าว ไม่ได้คุยกันสิ่งที่คุณอยากที่จะคุย คุณโฟกัสกับเป้าหมายมากๆจนเพื่อนฝูงคุยกันเมาส์มอยของคนอื่น เรื่องของคนอื่นที่ไร้สาระคุณรู้สึกว่าคุณคุณเข้ากลุ่มไม่ได้ คุณเลยออกจากคนกลุ่มนี้ แต่ตอนนี้คุณกำลังสร้างตัวอยู่อะคุณก็ยังไม่มีศักยภาพเพียงพอที่ connection ที่มีคุณภาพจริงๆอะอยากที่จะมาคบคุณส่วนในช่วงเวลาที่คุณไล่ความฝันตามความฝันอะมันคืออยู่ตรงกลางเลยนะตอนนี้คุณเข้ากลุ่มเก่ายากมาก และยังไม่ดีเพียงพอในการเข้ากลุ่มใหม่ นี่คือช่วงเวลาที่เหงาที่สุด มันยากพิเศษสำหรับ extrovert ไอ้ช่วงเวลานี้ถ้าคุณสามารถอดทนกับความเหงาได้ คุณสามารถเคยชินกับความเหงาได้ และคุณสามารถสร้างตัวได้ มีวินัยเพียงพอในการสร้างบางสิ่งบางอย่างที่ให้สินค้าเราเป็นสิ่งบ่งบอกว่าทำไมเราคือคนกลุ่มคนสำคัญ คุณจะผ่านจุดนี้ไปได้ แต่ผมเข้าใจครับว่าทุกชีวิตของผู้ประกอบการจะมีจุดนี้ที่เขาออกจากกลุ่มเก่าและยังไม่มีกลุ่มใหม่และช่วงเวลาเนี่ยอาจจะเป็น สาม ปี สี่ ปี บางคน สิบ ปีที่เขาจะเหงามากๆแต่เป็นทิศทางที่ต้องไปครับสำหรับผู้ประกอบการ